นุ้ย มึงโทรบอกโยมก๋อยที่ว่ากูว่าง โทรไอ้ที่ที่ เสียงห่างโตไม่รอ ตายหกแล้ว เดี๋ยว ที่ซอยนี่ รำกับเรารอบนี้ ฮะเปื่อนโกงตัวเอง ฮะ รำกับเพื่อนเราให้ไร ว่ารำกับเพื่อนเราตีปลื้อแล้วแกมาชวนให้ฉันรำแล้วตัวไหนตัวนู้น ฉันไม่รำฉันสำรวมจะไม่ใจบา ปลาได้แก่แต่รำวงอย่าแรงว่า เว้นเวลาไม่เคยรองจาลาวันเตือนกุดอะไรแกเป็น กูได้ยินโยนังรองอะไร กูได้ยินโย ดันละมาดันดีที่จำที่จีละปลุกจีมาดัน ดันละมาดันเกลียง เอาดันละมาดันเกลียงพ่อหลวงเนียงชีกลางวัน ตายโอ้ก็จะตีแล้ว ดูดูโกรธดูดูโกรธมันแรงก็ไปแล้ว คนเราแม่เอ้ยไปทำไรเฮ็ดไปนักเลงแล้ว กูมต้นแม่ ดันละมาดันดืนเลือจีถือปืนออกมายืนรูดดัน ดันละมาดันโดงให้ยิงให้ตายอกและใจลงกลางวัน ป่านได้ร้อย ดันละมาดันโดยจะบอกนายห้างโกยเป็นเจ้าภาพสวดกัน ตายแล้วไม่ขาดทุนอ้ออ้อตายแล้วไม่ขาดทุนแล้วพาไปเผาวัดนนท์ข้างบ้านกัน ได้ตายว่า เฮ้ดูกับเวรครับเรา ตายไปแล้ว นกแกงูตรงนี้ นายนุ่นเลยยกขึ้นมาที่บอกมันเตะ ยกขึ้นมาดิ ให้ยังยังยัง มึงแลกันเลยนกกาลาเตะซาการทำเลย มึงรอมาแต่ไหนว่ากูร้องเพลงมึงเตรียมมากูเหลืองก่อน มึงรอมาแต่ไหน มึงรอมาแต่ไหนแต่มึงแต่ไหน แลกเลยไหมไปแล้วไปแล้วที่เหรอ ใจที่ไม่รักเบื่อแล้ว ฮะ ที่มีคนไหมก็บอก เพื่อนไม่ใช่ว่าได้ที่ ที่ไม่รักเพื่อนแล้วที่มีกูยิงกันที่นี่ มาก็เปิดแล้ว มึงอย่ามามัวนะนายด้วยนะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย กูทนไม่ได้นะมึงมายกวันนี้ กูบอกกี่ครั้งแล้วกูไม่ชอบกูกินโมโหกูทนไม่ได้ เอ็นโทรทัศน์ก็บอกว่าสีทนได้ ใครแล้วสีทนไม่ได้ สีไม่รักเพื่อนแล้ว สีจ้า อืม สวยอย่างนั้น มึงเล่นกระดาษแต่กูยิงตายกูเปล่าว่ารำคาญนักหน้า มาร้อย ห้าว่าเป็นปลากูไม่ต้องแต่งมา ห้าร้อย คนเป็นนี้ไม่ร้อย รักแหว ได้เซนเซอร์ออกที่ดีคุณ กูเคยเขียนนะฮะ ว่าป้า กันจำไว้นะดูที่นะ กันจำไว้เลย ว่าโบสถ์ลังไม่ไม่กี่วันเสร็จบอกก็ดีตอนป้าป้าลุยเออ น้อย ทำได้ร้อย สักจิตนี่เคยปล่อยโบสถ์ทางรังอยู่นะ ก็ทำให้เป็น ผมนักเลงแล้วไปผ่อนผ่อนไปได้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  อาจารย์ครับ อาจารย์เอาไว้แล้วครับนะผมมากระตินเลย อาจารย์นะไว้ก่อนอาจารย์นะผมเลยเลย ไม่ปลอดภัย ผมก็ตูด เออแต่ในนู่นนู่นอาจารย์นะมากหรือไม่คนละคนกันเราคิดไปได้คนพระ คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยำ ก็อย่างนั้น ก็อย่างนักหน้าพอพูดเครื่องจิตไม่หยุด ไอ้โลก หา ใครอะอยู่ หา อยู่วัดอยู่วัด หา หาอ๋อ คอยไหมอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อนโยม